มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลถาม สารอาหารอยู่ตรงไหน หลังเห็นภาพอาหารกลางวัน มื้อละ 21 บาท เพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น part 3ได้โพสต์รูปภาพเป็นเรื่องราวของสภาพอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง จากภาพจะเห็นได้นะคะว่าอาหารกลางวันถูกจัดมาในถาดหลุม ซึ่งขนาดปริมาณนั้นเพียงพอต่อเด็กที่สามารถทำให้อิ่มได้ แต่ว่าหากดูดีๆแล้วก็จะพบว่าส่วนประกอบอาจจะไม่เพียงพอต่อสารอาหารที่เด็กควรจะได้รับค่ะ ทั้งนี้ทางเพจระบุข้อมูลเอาไว้ว่า ณ ตอนนี้ข้าวของก็แพงขึ้น อาหารกลางวันของเด็กนักเรียนยังไหวอยู่ไหม และถ้าการบริหารจัดการดีๆมันก็จะดีกว่านี้หรือไม่ อาหารกลางวันของเด็กโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดประจวบ ซึ่งสังคมช่วยตรวจสอบแล้วก็ขยายผลถึงงบประมาณค่าอาหารกลางวันต่อหัวมันพอหรือไม่ อาหารกลางวันของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนอนุบาล สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต1บริหารจัดการเงินโปร่งใสหรือไม่ อาหารกลางวันได้รับการจัดสรรหัวละ 21 บาท ดูถาดอาหาร มีอาหารกับผลไม้ ลองคิดกันดูว่าถึงหัวละ 21 บาทไหม เด็กต้องการอาหารที่มีคุณภาพ อิ่ม ไม่ใช่แค่กินไปวันๆ งบประมาณกระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้จ่ายค่าอาหารกลางวันหัวละ 21 บาท ให้มีขนมหวานหรือว่าผลไม้อย่างใดอย่างหนึ่งต่อวัน และจัดแบบให้มีคุณภาพต่อนักเรียน แต่งบประมาณที่โรงเรียนใช้ไม่คุ้มค่าภาษีประชาชน บางวันมีครบ บางวันก็ไม่มีครบ โดยมีราคาต่อหัวละ 21 คูณ 227 จำนวนเด็กทั้งหมดก็คือ 227 เท่ากับ 4,767 ต่อวัน ตกเดือนหนึ่งใช้งบเป็นแสนๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ